ข่าวด่วนครับทุกคน โอกาสมาถึงแล้วนะครับบอสโจประกาศรับสมัครแอดมินเพิ่มครับ แต่ต้องมีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่า ครั้งนี้ขอคัดกรองดีๆ ผมยังรับแอดมินภาคสนามที่พร้อมไปกับวงกับผม คุณสมบัติตัดต่อคลิปทำคลิปทำปก คิดคอนเทนต์ได้ช่วยงานผมได้อย่างไม่มีเงื่อนไข เงินเดือนให้เยอะพอสมควร ขอให้คุณมีของจริงๆ และพร้อมลุยกับผมสนใจทักนะครับ โอ้โห หลังจากนั้นนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนนะสำหรับทางด้านบอสโจก็คือรอบนี้เนี่ยก็คงจะคัดกรองดีๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝีไม้ลายมือในการทำคลิปนะครับหรือว่าวุฒิภาวะต่างๆ อุ้มอิมคิดว่านะครับฝีมือเนี่ยคนเราเนี่ยมีอยู่แล้วแหละนะทุกคนคือมีเยอะด้วยนะครับเนาะที่อยากจะเข้าไปเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่หนึ่งเลยคือคุณสมบัตินี่แหละสำคัญมากๆเลยคุณสมบัติหนึ่งเลยต้องมีวุฒิภาวะสำคัญมากนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าการที่จะมาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนคิดเห็นเหมือนอุ้มไหมว่าการที่จะมาเป็นแอดมินสาวน้อยเนี่ยคือคุณต้องเตรียมรับกับความมีชื่อเสียงไว้เลยนะอย่างอย่างที่อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าขนาดข่าวแอดมินน่ะ สำนักงานข่าวใหญ่ๆยังเอาไปเล่นกันเลยยังเอามาถามบอสโจเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะมาเป็นแอดมินเนี่ยคือต้องยอมรับในความมีชื่อเสียงก่อนเลยอันดับแรกเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ววุฒิภาวะ อารมณ์สำคัญมากๆกับการที่แบบไม่ตอบโต้ เอฟ ซี ใช่ไหมครับทุกคนอันนี้คือสำคัญมากๆหลักๆเลยหนึ่งเลยคิดคอนเทนต์ได้ นะครับมีหัว creative creative หรือว่าเป็น creator นะครับทุกคนสามารถคิดได้ว่าบอสโจทำอย่างนั้นดีกว่าไหมทำอย่างนี้ไหมคะแบบคนดูเยอะแยะแน่นอนเลยนะครับบอสโจแบบคือต้องการคนคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้อุ้มเชื่อว่านะครับสักวันนะ เพชรเม็ดงามเม็ดนี้นะต้องมาหาบอสโจแน่นอนเออนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ได้พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนี่ยไปเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้พี่นิกกี้ไปประจำการวันแรกด้วยนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้เฮงๆปังๆแล้วก็ถ่ายคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ดูกันด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับพี่นิกกี้เนาะพี่นิกกี้คือ ครบอยู่แล้วในเรื่องฝีมือนะครับพูดเก่งนะฮะอ่าแล้วก็หนึ่งเลยทำคอนเทนต์ได้นะครับแล้วก็วุฒิภาวะเนี่ยสำคัญมากๆพี่พี่นิกกี้เนี่ยเขาคือเขาเจอมาทุกรูปแบบแล้วอ่ะคือเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนถ้าคนเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนเนี่ยไม่ค่อยห่วงเลยเพราะว่าหนึ่งเลยคืออยู่กับคอมเมนต์ทุกวันอยู่กับคำด่าคำเม้นคำชมคำอะไรเยอะแยะทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอิมคิดว่าพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเป็นอีกหนึ่งคนที่ เหมาะมากกับตำแหน่งแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะแบบจะดูจะดูแลของช่องหลักอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยมารอติดตามกันนะครับทุกคนสำหรับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำวันนี้เราก็ได้เห็นนะว่าพี่เขาเนี่ยก็มีการถ่ายบรรยากาศนะครับทุกคน ลงช่องนะครับให้พวกเราได้ดูกันอยู่นะครับทุกคนเนี่ย ที่ช่องทีมงานขอบตาดำเลยวันนี้นะครับแฟนๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจพี่นิกกี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้พี่นิกกี้เนาะเขาก็มาในชุดสีชมพูแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นนะครับเอาไว้บอกว่าน้ำตาจะไหลเมื่อมาถึงอาณาจักรสาวน้อยนะครับถือว่าพี่นิกกี้เนาะเขาได้ตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะกับการออกจากข้าราชการเนาะทุกคนคือเขาทำมาคือเขาทำมาทุกอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำมาเพื่อทุกคนพอแล้วแหละนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านครอบครัวเขาที่หนึ่งเลยนะครับได้ยศได้ตำแหน่งแล้วนะครับทีนี้เหลือแค่ความสุขเท่านั้นที่พี่นิกกี้อาจจะขาดไปนะครับกับการทำงานที่เป็นแอดมินสาวน้อยเนี่ยเชื่อว่าพี่นิกกี้มีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทุกคนถ้าทำงานแล้วมีความสุขทุกอย่างออกมาดีแน่นอนแล้วยิ่งเขาได้มาติดตามทางด้านไอดอลของเขาด้วยอย่างบอสโจนะครับทุกคนเนาะเชื่อว่านะครับทางด้านพี่นิกกี้เนี่ยมีความสุข happy แล้วก็งานเนี่ยออกมาดีแน่นอน นะครับแล้วที่สำคัญคือพี่นิกกี้เนี่ยรักน้องอุ๋งอิ๋งมากนะนะครับรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากถ้าใครถ้าใครได้ติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่าพี่นิกกี้ตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้โหซื้อตุ๊กตาไปให้อุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็เวลาน้องมีงานอะไรเนี่ยทางด้านทีมงานขอบตาดำเขาไม่พลาดเลยนะครับที่จะไปหาอุ๋งอิ๋งที่บ้านนะครับ เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำด้วยกันแล้วกันส่วนใครที่อยากจะสมัครเป็นแอดมินนะครับทักไปได้เลยนะที่ Facebook นะครับหนุ่มโจโยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหรือทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยครับทุกคนเนาะเชื่อว่าอ่ะคนมีความสามารถเยอะนะครับถ้ามั่นใจในตัวเองว่ามีของเนี่ยบอสโจบอกว่าทักไปได้เลย นะครับทักไปหาบอสโจได้เลยตอนนี้นะครับบอสโจยังรับสมัครเรื่อยๆนะตอนนี้แอดมินที่ยังอยู่นะครับทุกคนน่าจะยังไม่มีคนไหนลาออกนะครับอยู่กันครบไหมอ่ะอยู่กันครบนะครับแต่ว่าอ่าบอสโจเนี่ยเขาก็รับสมัครเรื่อยๆไงนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือ คือถ้ามีบุคลากรเพิ่มเนี่ยก็ดี นะครับถ้ามีบุคลากรเพิ่มเนี่ยก็ดีเลย นะครับ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับทางด้านบอสโจนะครับขอให้เจอแอดมินที่ ดีๆปังๆเนาะ นะครับเนาะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเนี่ยต้อนรับทุกคนอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยอ่าเวลาเจอติหรือว่าเจออะไรต่างๆนะครับทุกคนอันนี้คือคือโดนอยู่แล้วแหละทุกคนเนาะคือทำใจเผื่อไว้เลยอะว่าถ้าทำไม่ดีก็คือแฟนคลับเนี่ยตำหนิแต่ตำหนิแล้วคุณจะอยู่กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ไหมแล้วก็อาจจะจะนำคำตำหนิเหล่านั้นน่ะมาปรับปรุงได้ไหมอะไรแบบเนี้ย นะครับเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจให้กับทางด้านบอสโจนะครับใครที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัตินี้นะครับก็สามารถทักไปหาบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับทุกคนแล้วก็โอ้โหจะได้คืออิจฉานะคนที่เป็นแอดมินสาวน้อยเนี่ยได้อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋ง ได้อยู่ใกล้พ่อโจนะครับได้อยู่ใกล้โอ้โหซูเปอร์สตาร์ ดังๆหลายๆท่านเลย เนาะ ทักไปได้เลยนะโอกาสมาถึงแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวอุ้มอิมจะเอาข้อความบอสโจเนาะลงท้ายคลิปนี้ทุกคนก็ไปสมัครกับทางด้านแฟนเพจหรือไปสมัครกับ Facebook ของบอสโจโยมนินได้ครับทุกคน Facebook ของบอสโจเนี่ยก็คือบอสโจโยมนินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะ ไปสมัครกันได้เลย นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ